ปัญหาชีวิตอะมีกันทุกคน
กำลังมันเลยพังอีกแล้ว
เฮ้ยน้องเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ตัวนึงเดี๋ยววางไว้นี่เลย
ไม่จ่ายค่าไฟเหรอ
หกหกสามห้าเจ็ดศูนย์ เรียบร้อย
แอบจับมือเขาเหรอ
โอ้อะไรของเธอ ไม่คือเธอต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเธอต้องการจะ
เงียบดิดูไม่รู้เรื่อง แล้วทำไมต้องเป็นโรง ไอแม็กซ์ ด้วยอ่ะ
เพราะมันคม ชัด สมจริง เหมือนได้เข้าไปอยู่ในหนังไง
ไวมาก
ใช่ ช็อป จ่าย จอง เพียงเสี้ยววินาที ชีวิตดีดี เมื่อมี เค เอ็ม เอ